สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกับช่องพังดอกแก้ว family นะครับผม วันนี้ก็จะมาถ่ายพื้นดินนะครับผม ใต้บ้านน้องดอกแก้วให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ ก็เป็นหลุมเป็นบ่อเลยนะครับผม นี่ก็เป็นรอยน้องดอกแก้วอยู่นะครับผม นี่นะครับ ข้างในหนักกว่านี้นะครับผม ข้างในหนักกว่านี้นะครับ ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับผม ก่อนไปตัดอ้อยนะครับ ตอนนี้เตรียมตัวไปตัดอ้อยนะครับ นี่นะครับผม เป็นหลุมเป็นบ่อลึกเลย น้องอยู่ไม่ได้เลยนะครับผม ไม่มีที่นอนนะครับ ไม่รู้จะนอนตรงไหนนะครับ เพราะว่ามันมีแต่หลุมเลย มีแต่น้ำขังอะไรอย่างนี้นะครับผม น้องไม่สามารถอยู่ได้ นี่นะครับ น้องก็อยู่ยากเลยนะครับผม ไม่รู้อยู่ยังไง ก็ต้องไลฟ์เพื่อเป็นค่าดินให้น้องนะครับผม พ่อควาญบอกประมาณ 50 รถนะครับผม ประมาณ 50 รถ แล้วก็อาจจะมีทรายด้านบนอีกนะครับผม ก็ประมาณหมื่นคะแนนนิดๆ นะครับผม ให้น้องได้อยู่นะครับ นี่เลย น้องไม่รู้จะอยู่ยังไงนะครับผม ก็ต้องไลฟ์ ต้องไลฟ์เพื่อซื้อดินมาถมให้น้องนะครับ จะได้เข้ามาอยู่สักทีนะครับผม ส่วนนี่นะครับ วันนั้นก็ดินนะครับไหลมา น้ำหลากมาแรงมากนะครับผม พัดดินทรายน้องดอกแก้วไปหมดเลยนะครับ นับตั้งแต่ทางเข้านะครับผม ไล่ยาวมานู่นเลย ทรายดอกแก้วไปนู่นหมดแล้ว นี่นะครับ ทรายดอกแก้วไปหมดแล้ว เรียบร้อยเลยนะครับผม เอาทรายมาลงก็เหมือนไม่ได้ลงนะครับ เพราะว่าพัดไปหมดนะครับผม ฝนตกแรงมาก ก็ขอความเมตตาจากแม่ๆ ทุกๆ ท่านเลยนะครับผม นี่นะครับ บ้านน้องดอกแก้วก็ยังไม่สามารถเข้าอยู่ได้นะครับ ก็ทุกวันก็ให้นางนอนตรงนี้นะครับผม แต่นี่ก็พาน้องไปอยู่น้ำชีแล้ว ให้น้องได้นอนตรงนั้นก่อน เพราะว่าถ้าอยู่ตรงนี้ก็กลัวจะแฉะ กลัวจะอะไรนะครับผม มันกลัวว่าอาจจะทรุดหนักกว่าเดิม ก็เอาดินมาลงก่อนดีกว่า แล้วค่อยให้น้องมาอยู่ จะได้แบบได้อยู่ดีๆ เลย สะดวกสบายเลย นี้นะครับ เข้ามาเมตตาน้องด้วยนะครับผม ทุกๆท่านเลยนะครับ ก็คะแนนจากค่าไลค์เราก็จะเก็บสะสมเอาไว้นะ เพื่อเอาไว้ถมที่ให้น้องดอกแก้วได้อยู่นะครับผม ขอบคุณครับ